ก็สวัสดีครับ เนื่องจากมี น้องนะครับ น้อง ทักเข้ามานะครับ อยากรู้ประวัตินะครับ เจ้าของฟาร์มถั่วงอกบ้านครู นะครับ อยากรู้ประวัติผม <laughs> นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับถั่วงอก นะครับ ว่าผมเป็นใครคือใครเป็นครูจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาใช้ในโรงเพาะถั่วงอกจริงหรือเปล่า นะครับคำถามพวกนี้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้แต่มีข้อแม้ว่านะครับ ถ้ายอด Subscribe นะครับ ยอดผู้ติดตาม นะครับ ในช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู CHANNEL เนี่ยถึง 1,000 คนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำประวัติรายละเอียดนะครับ ความเป็นมาเป็นไปยังไงถึงผมมาเพาะถั่วงอกนะครับ แล้วผมเป็นใคร นะครับ ก็จะได้รู้กันทุกคนนะครับ น้องถามคนเดียวแต่คนอื่นได้รู้ด้วย คนอื่นไม่อยากรู้ แต่ว่าผมอาจจะอยากบอกนะครับ ขอบคุณมากครับ